อืม
ผมเป็นคนที่แบบคิดมากแบบว่ากลัวเขาจะ มีคนอื่นมาเพิ่มอะไรเงี้ยครับแบบเหมือน
<chuckles> นี่คือยอมไป
เออๆๆๆๆ
อีกตำแหน่งแล้วนะคะ คือแค่ถ้า ถ้าไม่เพิ่มไม่เป็นไร ฉันยอมเป็นคนที่เท่าไรก็ได้แต่อย่าเพิ่ม
อา มีแฟนเธอแล้วก็มีฉันฉันโอเคอย่างเงี้ยเห
ใช่
อา
รอคะ
ใช่ครับ
Club Friday One Night Stand.
สายนี้คุณเหนือค่ะ สวัสดีค่ะ
ปกติแล้วผมเป็นคนที่รักสนุกคนหนึ่งเลย
ค่ะ
แล้วผมเป็นคนที่จะเล่นแอปหาคู่อะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
อืม
ครับผม แล้วผมก็ได้มีโอกาสเจอกับน้องคนหนึ่ง
คือตอนนี้เหนือไม่มีแฟนใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
โอเคค่ะ
ช่วงนั้นแบบเหมือนมันร้อนมากก็เลยแบบชวนสั่งอะไรมากินที่ห้องโรงแรมที่ผมพัก
ค่ะ
ก็ได้สั่งของมากินกันกินอะไรกันเสร็จปุ๊บก็เหมือนได้อยู่ด้วยกัน ทั้งวันนะครับวันนั้น
อืมค่ะ
แล้วก็ได้มีอะไรกัน
ค่ะ
แต่ผมอะเป็นคนที่ เหมือนชอบคนง่ายอะครับ เหมือนเจอคนนี้แล้วแบบถูกใจแบบก็รู้สึกดีก็เลยแบบขอไอจีอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้
อืม
อืม
ติดต่อ
ค่ะ
พออีกวันหนึ่งผมก็จะกลับกรุงเทพก็เลยทักไปบอกเขาอะไรเงี้ยว่ามีโอกาสเดี๋ยวได้เจอกันอีก แล้วมันก็มีโอกาสได้เจอกันอีกครับเพราะว่าบริษัทผมเขารับสมัครพนักงานเพิ่ม
อื
พอทีน้องก็ทักมาบอกว่าอยากทำงานที่กรุงเทพเนี่ยผมก็เลยแบบชวนมาทำงานด้วยแล้วก็ให้มาอยู่ด้วยกันคราวนี้ผมก็มารู้ทีหลังว่าเขาอะมีแฟนแล้ว
ม ค่ะ อา
อือฮึ
ครับแล้วเราก็อยู่ด้วยกันประมาณ9 เดือนนะครับแต่ตอนนี้เพิ่งจะแยกย้ายกันไปคือผมอะก็หวัง ว่าจะเป็นคนหนึ่งของเขาเหมือนกัน
หวังว่าจะเป็นคนหนึ่งหรืออยากเป็นคนเดียว
อืม
หวังว่าจะเป็นคนหนึ่งของเขาเพราะผมเข้าใจว่าเขามีแฟน แต่เหมือนเขาถือสถานะกัน แต่เขาไม่ได้บอกว่า อยู่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยครับเหมือนเขาก็ต่างคนต่างไปต่างปล่อยอะครับ
อืม
แบบ ใครจะทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยครับ
ค่ะๆได้เหรอ <chuckles> เอาจริงๆ
ครับผม แล้วผม คือจริงผม
คือ ค่ะ
ส่วนตัวผมเองผมก็คิดว่ามันได้เหรอผมก็เคยคุยกับเขานะผมว่า
อืม
แต่ไม่กล้าถามเขาว่าทำไมถึงไม่เลิกกันเลยอะครับ
ค่ะๆ
อืม
อืมแต่ผมก็ยังหวังเพราะว่าเหมือนเราดูแลเขาตลอดระยะเวลา9 เดือน
ไอ้การที่เราหวังจะเป็นคนหนึ่งของเขาเนี่ยพอหวังเสร็จปั๊บมันก็เกิดความคาดหวังเนาะไอ้การคาดหวังของเราเนี่ยมันไปถึงขั้นไหนคะเช่นบางคน
ใช่
แอบน้อยใจเก่ง ทำไมเธอถึงไม่รับสายฉันทำไม LINE ไปไม่ยอมอ่านหรืออะไรประมาณแบบเนี้ยเราเป็นแบบนั้นไหมคะเหนือ
ผมเป็นแบบนั้นตลอดเลยครับแล้วก็จะมีปัญหาแบบนี้ตลอดเลย ผมเป็นคนที่แบบคิดมากแบบว่ากลัวเขาจะ
อืม
มีคนอื่นมาเพิ่มอะไรเงี้ยครับแบบเหมือน
<chuckles> นี่คือยอมไป
เออๆๆๆๆ
อีกตำแหน่งแล้วนะคะ คือแค่ถ้า ถ้าไม่เพิ่มไม่เป็นไรฉันยอมเป็นคนที่เท่าไรก็ได้แต่อย่าเพิ่ม
อา มีแฟนเธอแล้วก็มีฉันฉันโอเคอย่างเงี้ยเห
ใช่
อา
รอคะ
ใช่ครับ
อืมจริงๆแล้วเหนือมีความสุขไหมคะกับความสัมพันธ์แบบนี้
ถ้าตอนอยู่ด้วยกันผมก็รู้สึกว่ามีความสุขนะครับแต่พอมันไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วผมรู้สึกแบบว่าคิดมากแบบ มันหน่วงช่วงแรกที่เขาออกไปอาทิตย์แรกผมแบบกินข้าวไม่ได้ทำงานไม่ได้เลย
แต่เนี้ยปัญหามันคือ สิ่งที่เราเจอคนคนนี้คือเราเจอจากแอปหาคู่เนาะเจอกันวันเดียวก็มีอะไรกันแล้วก็ตอนหลังก็มารู้ว่าเขามีแฟนแล้วแล้วเขาก็มาใช้ชีวิตอยู่กับเราแล้วเราก็แอบภูมิใจว่าดูสิ
ค่ะ อืม ค่ะ
ขนาดมีแฟนแล้ว9 เดือนที่ผ่านมาเธออยู่กับฉันตลอดเลยแต่ความจริงแล้วอะสิ่งที่มันเป็นจริงก็คือคนคนนี้ไม่เคยเป็นของของเราคนเดียว เขาไม่ได้รักเรามากพอที่จะมีเราคนเดียว ไม่ได้รักเรามากพอที่จะใช้สถานะของการเป็นแฟนของเราเป็นคนรักของเราและมีอนาคตร่วมกัน
อืมค่ะ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่เหนือถามพี่ว่า ผมควรจะปล่อยเขาไปดีไหมพี่ถึงได้บอกว่าเปล่าค่ะเขายังไม่ได้เป็นของเราเลย
ตราบใดที่เขายังบอกว่าเขามีแฟนอยู่
อืมใช่
เพราะอันนั้นเขาดูเขาชัดเจน นะคะก็ลองดูค่ะถ้าน้องยังอยากลุยสักตั้งลองดูก็ได้นะคะแต่ต้องมองโลกตามความเป็นจริงนะ
ครับ
ว่าที่สุดแล้วสิ่งที่น้องรออาจจะไม่มีอยู่จริง เพราะถ้าเกิดเขารักน้องมากไม่เห็นจะยากเลยที่จะเป็นแฟน มันยากตรงไหนอะ ก็ในเมื่อ9 เดือนก็อยู่กับน้องอยู่ตลอดนี่
ใช่
ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้รักมากขนาดนั้นเขาสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ก็ได้เพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าก็เขาบอกชัดเจนนะว่าเขามีแฟนแล้วเหนือจะมาคาดหวังอะไรมากมาย
อืม
ก็เขาพูดแล้วไงว่าเขามีแฟนแล้ว
ครับ
อันนี้พี่แค่พูดอีกมุมหนึ่ง
ระหว่าง แต่ระหว่างช่วงที่เขาแบบออกไปเนี่ยครับมัน ปกติที่ผมจะโทรหากันใช่ไหมครับแต่ว่ามันมีวันหนึ่งเหมือนเขาหายไปผมก็แบบว่าเหมือนจะรู้ว่าเขาน่าจะนัดใครมาอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
เขาไม่สามารถรับโทรศัพท์เราได้ผมก็เลยแบบคะยั้นคะยอจนเขายอมรับอะครับเขาก็ลงมาคุยกับผมข้างล่างอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ แล้ว
แล้ว
ก็คือเขานัดคนอื่นมาเขาบอกว่าเหมือนอยู่กับผมนานจนรู้สึกว่ามันไม่หวือหวา มันไม่ตื่นเต้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะนั่นแหละทั้งหมดทั้งปวงก็คือข้อสรุปก็คือเขาไม่ได้รักเราแหละเนี่ย
เข้าใจยัง เท่านั้นเองค่ะ น้องเป็นแค่ความหวือหวาของเขาอะแต่ไม่เคยเป็นคนที่เขารักไง
<chuckles> ค่ะ
ครับ
คนเราถ้าเป็นแค่คนหวือหวานี่น่ากลัวนะคะเพราะถึงวันหนึ่งความหวือหวามันหายไปอยู่แล้วล่ะ
เพราะความหวือหวามันหายไปตามปกติอยู่แล้วเขาไม่มีใครหวือหวาได้ตลอดชีวิตหรอก
อยู่แล้ว ตลอดเวลาใช่ค่ะ นะคะรักตัวเอง
งั้นเขาก็ยังคงพร้อมที่จะไปหาความหวือหวาจากคนอื่นและในขณะเดียวกันเขาก็ยังมีแฟนของเขาอยู่ด้วย
ค่ะ
เข้าใจก่อนว่าเขาเป็นผู้หญิงแบบนี้ งั้นตอนนี้อยู่ที่เหนือเองแล้วแหละถ้าเราคาดหวังอีกแบบหนึ่งมันก็จะไม่เจอกันหรอก
ค่ะ
ถูกไหมคะถ้าเกิดเขาคาดหวังความหวือหวาแล้วเหนือบอกเออผมก็หวือหวาแค่นั้นเองไม่
ครับ
ค่ะ
เอาใจลงไปเล่นไม่ต้องเสียใจ มันก็จะเล่นกันได้
แต่ผมก็ยัง อยากเจอเขาอยู่ตลอดนะครับแบบว่าอย่างน้อยๆผมขอเจอเขาสัก2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งเขาก็โอเคนะครับ
งั้นก็แล้วแต่ค่ะถ้าน้องมีความสุขกับสิ่งเล็กๆเหล่านั้น
อืม ใช่
เท่านั้นเอง
อย่างที่บอกไงคะว่าในที่สุดแล้วอะเขาเป็นแบบนี้
ค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องยอมรับความจริงก่อนว่าเขาเป็นแบบนี้แล้วตอนเนี้ยก็อยู่ที่เราแล้วแหละว่า เราก็ยังอยากจะเป็นแบบนี้ตามเขาหรือเปล่าถ้าอยากก็ไม่เป็นไรกันนั้นเหนือก็มีสิทธิ์ตัดสินใจ
ค่ะแต่ความน่ากลัวจะเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะอีกหน่อยไม่แน่นะไม่แน่ ขอแค่2 อาทิตย์ครั้งยังให้ไม่ได้เลยเพราะบังเอิญเขาอาจจะเป็นหลงใหลความหวือหวาบางอันอยู่ เราก็ต้องยอมรับว่านี่ก็เป็นความสัมพันธ์ระเบิดเวลาพอสมควร ถ้าน้องจะมีความสุขกับความเล็กๆ หรือว่าแค่นี้เองครับพี่ผมขอเขาแค่นี้ ก็เผื่อใจไปบ้างก็ได้ค่ะนะคะ อย่าถึงขั้นไม่ใส่ใจตัวเอง เห็นแก่เขาซะจนไม่เห็นแก่ตัวเรานะ
ครับผม
ได้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
นะคะ ขอบคุณค่ะเนื้อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday One Night Stand.